สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับชุดนะครับดรีมซุปเปอร์คัพนะครับผม หรือ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ลูกค้านะครับเอามาทำนะครับผม เมื่อวานครับวันนี้ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วครับ อันนี้นะครับสลักลูกค้านะครับ ยุบนะครับผมเนื่องจากนะครับ ใช้งานมานานนะครับผมสลักนะครับช่วงลูกปืนก้านกับก้านนะครับเสียยุบแล้วก็มีเสียงดังครับ ลูกค้าก็เลย modify เพิ่มเลยครับผม นี่ครับก้านก็เสียนะครับ เป็นรอยไหม้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ เกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งบ้างใช้งานหนักบ้างนะครับขับรถไม่ค่อยปลดเกียร์บ้างนะครับผม ก็จะ เสียได้ง่ายนะครับก็ เอามานะครับ modify นะครับยืดเป็นสามมิลเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับก็เปลี่ยนเป็นก้านเดิมนะครับแบบเดิมเลยสามมิลนะครับ ตัวนี้ modify ไปสามมิลนะครับข้อเหวี่ยงนะครับก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องของประเก็นนะครับผมชุดนี้ใส่อยู่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิล นะครับผมไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยนะครับ เสื้อสูบที่เราใช้นะครับ ก็เป็นเสื้อลูกตีปอกนะครับแต่ว่าลูกสูบได้มีการปาดหัวลูกสูบลงไปนะครับแบบนี้เลย นะครับทำให้นะครับระยะแทนที่จะต้องใส่ประเก็นสามมิลนะครับก็เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลเท่านั้นนะครับดูระยะความเหมาะสมเอาได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ก็ไม่มีปัญหาในการประกอบนะครับเพราะว่าเป็นช่างนะครับที่เอามาส่ง ทางร้านทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ประกอบได้นะครับผม ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับคนที่หัดประกอบใหม่ๆหรือว่าทำใหม่ๆนะครับก็แนะนำให้โทรหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับเวลาประกอบติดขัดตรงไหนนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับตีปอกความโตครับหกสิบหนึ่งนะครับหกสิบเอ็ดมิล นะครับลูกห้าสิบเจ็ดนะครับก็คือ ตัดกระโปรงนะครับปาดหัวหลบวาล์วให้เสร็จนะครับ ครบเลยนะครับผมก็ เรื่องของฝาสูบนะครับข้อเหวี่ยงมีการยืดขึ้นมาสามมิลขึ้นลงหกมิลแล้วนะครับลูกสูบห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับวาล์วเดิมก็ไม่พอแน่นอนนะครับผมถ้าจะใช้กันจริงๆนะครับก็ขึ้นวาล์วใหญ่ครับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ หรือที่ชอบเรียกกันว่าโซนิกนะครับของเดิม ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ไอ ดี ตัวบนนะครับตัวล่างยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็มีความห่าง สี่จุดห้า มิลนะครับตอนนี้ขึ้นมานะครับผมเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ห่างกันสี่มิลนะครับผม อ่า ไอ ดี นะครับใหญ่กว่าเดิมเลย สองจุดห้า มิลนะครับผมไอเสียก็ใหญ่กว่าเดิมสามมิลเลยนะครับอันนี้ระยะห่างครับรองรับแคม หกจุดห้า ได้สบายเลยนะครับ หัวเทียนก็ใช้ของเดิมก็ได้โซนิกก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับทำเบ้าทำซีซีเจียฝาให้เสร็จเลยนะครับ อ่าขออภัยครับฝารูพอตเดี๋ยวช่างเขาไป เปิดเอานะครับ ตาม step ตามสไตล์เขานะครับ ว่าเขาต้องการชอบเล็กชอบใหญ่นะครับ ผมนี่ครับ รู port ก็เดี๋ยวเขาไปจัดการเองนะครับ ก็ทำเบ้าแค่ในเบ้านี้นะครับ ให้ซีซีรับกับช่วงชักแล้วก็ขนาดลูกสูบที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ผม ฝาก็ปาดให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับใช้โซ่เดิมเสาเดิมได้เลยนะครับ ใส่ประเก็น หนึ่งจุดห้าถึงสอง มิลเท่านั้น นะครับ เพราะว่าเรามีการปาดหน้าฝาช่วยครึ่งมิลเสื้อสูบครึ่งมิลนะครับ ก็หายไปหนึ่งมิลแล้ว นะครับ ลองประเก็นขึ้นมาสองมิลก็เท่ากับลองมิลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโซ่เดิมเสาเดิมใส่ได้สบายเลยครับ ชุดนี้ก็พร้อมส่งให้ช่างแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวโทรบอกให้มารับแล้วครับ ก็งานอะไรช่วงนี้ส่งมาทำได้ครับผมเบอร์โทรก็ติดต่อในเพจได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ